สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ เย้ ขอแสดงความดีใจกับครอบครัวอิหล่ายูกิด้วยนะคะ วันนี้ได้ฤกษ์มารับน้องดวงเฮงแล้วค่ะ ทำไมถึงชื่อน้องดวงเฮงใช่ไหมคะ ก็น้องให้โชคอิหล่ายูกิกับแม่อุ้มตั้งแต่วันที่ 16 แล้วนะคะ เหมือนได้น้องมาเฉยๆเลยนะคะ น้องอยากมาอยู่กับครอบครัววยพัฒน์นะคะ ก็เลยแจกโชค 3 ตัวตรงๆเลยนะคะ แม่อุ้มปลื้มมากเลยนะคะ ไม่เคยถูกรางวัลอย่างนี้มาก่อนเลยนะคะ น้องให้โชคนะคะ น้องอยากมาอยู่กับอิหล่ายูกินะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องดวงเฮง เดี๋ยวเราไปตามดูแม่อุ้มไปรับน้องดวงเฮงกัน แล้วก็พาน้องไปเปิดหูเปิดตาเลยนะคะ วันแรกพาน้องไปเที่ยวเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกับแม่อุ้มกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้ไปรับรถแม่อุ้มมาติดไอ้นี่ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะกันเรียกว่ากันสาดหน้าต่างบ่เนี่ยยูมิก็เห่าเขาอยู่นี่แหละ เดี๋ยวให้ดู พี่เขากำลังติดอยู่ร้อนก็เลยไม่พาลงไปเพราะตุ้มอยู่ตรงนั้นเอาน้องยูไปส่งบ้านแล้วค่ะ อันนี้ติดอยู่ใกล้ๆบ้านแม่อุ้มมาซื้อของเข้าไปทำงานก่อสร้างด้วย พอดีได้แล้วใช้เลย ยังไม่ได้เจิมนะคะ เพราะว่าหลวงปู่มีกิจนิมนต์ก็เลยนัดลูกศิษย์ท่านว่าขอเป็นวันที่ 20 เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปซ้อมดนตรีที่สารคาม ก็เลยยังไม่ได้เจิมสวัสดีค่ะ มาลูกหลายแท้ สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุขคน วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ วันจันทร์เคยดูฤกษ์มาแล้ว ว่ารับรถวันที่ 18 แล้วก็ติดคิวติดหน้าต่างมาติดคิวเพราะว่าเขาเจ้าของเพิ่นไม่ได้ติดมา รถคันนี้เป็นรถมือสองนะคะแล้วก็แม่อุ้มอ่ะตั้งใจไว้ว่าจะซื้อมาให้เวลาเขาไปซื้อของเห็นรถกระบะซูซูกิคันเก่าของแม่อุ้มไหมคะมันเข้าไม่ถึงอุดรเวลาจะใช้ขนของ เพราะว่าเพิ่นมารับเหมาตะคาแรงมารับเหมาคาแรงแล้ววันนี้เขาต้องเป็นคนซื้อของเอง สมมุติว่าเขาอยากได้เหล็กถูก หรืออยากได้อีหยังที่มันด่วนๆมันต้องวิ่งเขาอุดรจังซี่รถคันนั้นมันบ่ฮอดอุดร <laughs> ก็เลยที่แรกว่าสิเอากระบะแบบไม่ใช่ตู้ว่าสิเอาแบบใส่งานแบบยากๆกันแม่ข่อยก็เลยอู้เอาดีๆไปเลยท่านบอกเพราะให้เขาเมืองแบบเพื่อเพิ่นเข้ากันหลายคนจังซี่นะสร้างเพิ่นไปดูของซอยกันจังซี่นะเพิ่นก็สิบ่ได้ลำบากบัดนี้คันถ้าเฮาบ่หารถใส่จังซี่เฮาก็ต้องได้เหมารถเขาเจ้าให้เพิ่น น้องยูนอนหลับแล้วค่ะเพราะว่าเรากลับถึงบ้านกินข้าวเสร็จแล้วพอดีพ่อตุ้มกับแม่อุ้มออกมาซื้อของที่ตลาด หลับบ้านไว้ กุบกิบค่ะแต่น้องยูมิพาน้องยูมิมาซื้อไอ้นั่นด้วยแหละน้อง มีประจำเดือนอีกแล้ว ก็ลืมไปก็เลยพาน้องมาหาหมอด้วย นั่งด้วยได้ค่ะแม่ กับปรากฏว่าซื้อมาบ่เนี่ย สิแก้ของแบบนี้เนี่ยคอยก็เสียดายนะงามเลยมันสวยเลยนะคะดูภายใน อันนี้ก็ภายใน อันนี้คือ ดอกไม้รับรถมาเช้าเนี่ย แล้วบอกว่า น้อง ดวงเฮงแม่อมนางตังเสือก่อนมือหวยสิออกบ่ได้บ่แม่นว่าทุกคนถามว่าคือบ่บอกแน่บ่มีเจตนาว่าสิบ่บอกผู้ใดแต่ว่า ไปคิดพ่อ ใหญ่ตุ้มแล้วคิดพ่อประมาณ บ่ายโมง 40 แล้วว่าป๊าดเขาว่าเขาสิซื้อหวยอันซื้อเลขรถสั่นรถคันใดเลย รถคันเฮาสิไปรับวันที่18นี่แหละสั่น มันทะเบียน4626แล้วก็เลยซื้อ6 เอ้ย8 84หรือว่า4626นี่แหละ626น่ะคือเลขท้ายของรถตัวนี้รถคันนี้ ก็เลยถือ626ทั้งโต๊ดทั้งเต็งพอสมควรอยู่ ก็ เหมือนได้น้องมา เดี๋ยวไล่ให้เบิ้งค่ะเดี๋ยวฮอดบ้านเดี๋ยวไล่ให้เบิ้งแม่อุ้มเปิดไล่ซื่อๆเพราะว่าตังถามว่าอยู่ตุ่มอยู่ทั้งรถมาติดคิวข้าวนึง เพิ่งออกจากบ้านมาค่ะ ไปรับรถแล้วก็กลับถึงบ้านกินข้าวแล้วเนาะลูกสาวก็ ขอตัวหลับพ่อสวัสดีครับก่อนไลฟ์สด ขอประมาณยังสี่โดนแล้วเว้าแล้วก็เว้าติดอกติดใจอยู่บ่เคยเจอจังๆจังซี่อย่างเดียวส่วนมากถูกมันก็จะถูกสองตัวหรือเลขท้าย ที่ถูกบ่อยๆปีก่อนหน้าโน้นที่ ตอนที่ไลฟ์สดอยู่ ไม่ได้ไปไหนช่วงโควิดอะถูกหวยตลอด ตอนนั้นอะถูกหวยแบบถูกแบบ ถูกบ่รวยมาจากไหนซื้อว่างไว้ซื้อๆก็ถือปีใดที่มันดวงดีได้น่ะ ปีใดที่ดวงแบบบ่โอเคก็คือบ่ถึงเลยคือปีที่แล้วไม่ถูกเลยซื้อจังไดก็บ่ถูกมีไปถูกพ่อปิดประตูก่อนได้ไหม เดี๋ยวยูมิจะออก บ่ถูกเลยแบบ ไปถูกมือพระยุกีไปอันไหว้ศาลแม่ฮันนี่มือไปเล่นยวนกับมาล่าใส่ถือรถถือเลขไทย5-6ใบเท่านั้นแหละ อันนี้บ่เคยถือจังๆแบบนี้อย่างเทื่อ แต่ว่ามันเป็นทะเบียนของเจ้าของเก่านะคะแม่อุ้ม นัดวันโอนแล้วเพราะว่าช่วงหยุดนี้เรา
มันไปโอนเลยแล้ว
แม่นว่าไปโอนแล้ว
เส้นเหรอเจ้าเส้นเหรอเส้นโอนแล้ว
เอาเหรอ
ไม่รู้ทะเบียนไม่เท่าไหร่
แต่ทะเบียนใหม่เรากำหนดไม่ได้แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นทะเบียนมาใช้ทะเบียนอุดร แม่นค่ะรถฟอร์ด แม่ตัดชุดเพชรใหม่เลยเหรอคะ4 เมษาแม่นค่ะว่าให้ขึ้นกับสิขึ้นค่ะ รอดูชุดเพชรใหม่น้องยูค่ะบนเวทีปฐมบันเทิงศิลป์เนี่ยนายห่างให้ขึ้นบ่พูดละค่ะแต่ว่าเราเคยบอกสุฟังว่าใจลูกสาวขึ้นเวทีปฐมแต่เราจะ ไปเจอพี่แบมทั้งทีอ่ะเนาะ <laughs> เรายอมไม่ได้ เวทีอันทรงเกียรติเด้อหมอลำปฐม <laughs> พออย่าลืมเสือแหนมเนียงให้ลูกสาวข่อยจะกินแหนมเนียงงุ้ยยูมีเอาอย่างมาติดขาแม่น่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ข้างล่างนั่นแหละหนูใส่แพมเพิร์ดกับรุดดักพี่น้องบอกวิธีใส่แพมเพิร์ดหมาเนี่ย ใส่สองสิ้นแล้ว นั่งถอดได้ไหม ถอดได้เหมือนเดิมเขาเรียกว่าผ้าอนามัยหมาแต่ว่าเพิ่นว่ากับอันนี้ล่ะว่าซั่น <coughs> หรือว่านางตัวเล็กนางเลยถอดได้นางจ่อยป่ะ มีน้องมีเมนอีกแล้วอ่ะกุ้มใจมากเลยเพิ่งจะหายหลังปีใหม่มาอีกแล้ว ผู้ใดเคยเลี้ยงหมาพันธุ์นี่เว้าสู่ฟังหน่อยค่ะว่ามันเป็นจังไดประจำเดือนเขาก็มาดูแท้ ได้ยินว่าเราสิให้ขึ้นนั่นแหละ ก็เลยคึกอีหยังบุ ข่อยเป็นคนประเภทแบบมักสุดเพชรก็เลยตัดไว้ได้แบบมาใหม่ เพื่อแบบเวลามีสุดเพชรก็สิได้แม่ๆได้เห็นสุดเพชรใหม่ๆพอดีมันมีเพชรเหลือค่ะ มันมีคริสตัลเหลือ จากการปักชุดน่าจะพอดีเพราะว่า บอกทางตัดกับร้านออฟซี่บอกออฟซี่ว่าอย่าทำลายเยอะให้มันพอดีกับเพชร คริสตัลแม่ที่เหลือ ก็จะเอามาปักช่วงหยุดก่อนช่วงสิ้นเดือนน้องบอกว่าสิ้นเดือนจะได้เอามาปักไว้ค่ะ รอชมิลาใส่ชุดเพชร
ชุดใหม่ของน้องยูสวยมากเลยค่ะ
ทุกคนคะซื้อเสื้อหรือยังวันเกิดผู้ใดสิไปหาไปม่วนนำกันค่ะทีม มีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะพวกเราจะไปแบบไม่ธรรมดา บอกเลยค่ะทีมงานเราจะไปแบบไม่ธรรมดาเราเตรียมการกันไว้แล้ว <laughs> เดี๋ยววันนี้ว่าเรื่องมื้อนี้ก่อนเนาะเรื่องรถเป็นความภูมิใจแล้วก็ ดีใจกับลูกสาวกับครอบครัวเฮาเนี่ยแหละขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อขอบคุณหล่อๆนะ พ่อครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนครับ
ค่ะบ่ได้ความหักความเมตตาจากแม่แม่
ที่สนับสนุนอีหลาครับ
ได้ความได้แรงสนับสนุน จ้ะสิว่ามีมือนี้ค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณโอกาส ที่ทุกโอกาสที่ให้น้องยูกิมานะคะ ขอบคุณมากๆ อันนี้ ก็ เว้าเรื่อง เนาะทุกคนเห็นไหม อุ๊ยอวดร่ำอวดรวยบ่อันนี้ข่อยเอามาใส่งานอีหลีแต่ว่าเผอิญข่อยไปมักซี่ประตูมันมีรถหลายคันที่อยู่มื้อนั้นที่เขาเอาแคตตาล็อกมาให้เบิ่ง ว่าคันนี้มาจากหม่องนี้คันนี้มาจากหม่องนี้เผอิญมาถึกตารถคันนี้ พญายตุ่มแล้วก็เลยจมกับอัน นั่น เว้ากับสารตายายอยู่อันหม่องอันเพิ่นขายรถว่า ตายายเอ้ยอันเคยมาขอรถไปใส่อีกแล้ว คราวที่แล้วขอฮุนไดไปใส่หมานหมานคูณคูณพาหาแต่เงิน หาป่วยปานใดกับพาแลนหาเงิน บ่เคยป่วยบ่เคยงอแงยกเว้นพามันไปเสียดเสารีสอร์ท หัวแต่เอาออกจากกันไปเข้มประกันมา
งามแล้ว
อันมาอันน้องมารวยน่ะ คนนั้นชื่อมารวยค่ะเป็นลูกผู้ชายคนนี้ก็ลูกผู้ชายค่ะชื่อน้องดวงเฮง คันที่ในห้างซื้อให้น้องยูกิค่ะไปทำงานคันนั้นชื่อน้องขนเงินค่ะขนนี่ลีค่ะนั่นก็ได้ มารวยก็ทำงานตลอดแล้วค้ำคูณที่เป็นผู้หญิงที่ เป็นรถเก๋งนั่นค่ะตั้งแต่มือออกมา จนได้พักผ่อนเพราะว่ามีพี่ชายมาเรื่อยๆมีพี่ชายมาช่วยทำงาน ตอนนี้มีขนเงินที่ช่วยทำงานคันนี้ก็จะเอาไว้วิ่ง เราทำบ้านเนาะ ทำบ้านทำธุรกิจหลายอย่าง พอตุ่มแล้ว มีธุรกิจส่วนตัวแล้วหลายอย่างค่ะอีกขั้นหนึ่งอยู่ในสวนยาง
บ่แม่นขี่ไปขายเลข
คันนั้นคือใช้ธุระในสวนยางพารา คันนี้น่าจะใช้ธุระที่บ้าน อีกคันซูซูกิคันนั้นก็
แม่น
สมบูรณ์สมบัน
แล่นไปนา
วิ่งไป ให้ไปหน้าอยู่อุดรหนูมังกรดงลิงเด้อเพิ่นคัด รถบ้านรถดีๆมาแบบ เอาจนถูกใจเรานั่นแหละ ทุกคันที่ไปดูมา เลือดทุกคันคันนี้มันหมานค่ะหมานตั้งแต่ท่านได้มาหับกันอ่ะ พ่อลงไปซื้อให้หน่อยเอาชุดใหญ่2 ชุด
สี
สีเขียวสีเขียวแซ่บกว่า
เขียว
อันเท่าไหร่
จักบ่รู้
ซื้อแหนมเนืองไปให้ลูกสาวก่อนลูกสาวจะกินแหนมเนืองค่ะ ชุดเดียวไม่พอเพราะเรากินผักเยอะ ถ้ามีผักเพิ่มขึ้นมาก็สิดีเลยนะ
อืม ก็ดีแล้วเดี๋ยวขอช่องนี้ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ประสิทธิ์ค่ะสวัสดีแม่สมหมายสวัสดี พี่ๆทุกคนสวัสดีนะคะ3 ตัวเลยค่ะแม่ บ่คิดบ่ฝันว่าสิถือ ถืกจุกอยู่วันเนี่ยสำหรับคนอื่นก็คิดว่า ฉันก็เคยถูกนะ บางคนเพิ่นถืกแท้มื้อนั้นแม่แล้วถามมาแม่แล้วโทรมาจากอเมริกาแล้ว ได้กี่ล้านนะลูกอู้แม่ถูกหวยนี่ต้องเป็นล้านเลยไม่ใช่ลอตเตอรี่ โอ้เขาถูกกันที3 ล้าน4 ล้านโอ้
เขาบ่เคยซื้อเลขหลาย
แมน
ซื้อพอได้ฟัง
เออ ไป สีเขียวนั่นแหละสีแดงไม่เท่าไหร่ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ อันแม่อุ้มไม่ได้ตั้งใจว่าสิซื้อเพื่อนจนดีซ่าแม่นซื้อกับยา ซื้อกับยาป่อก็เลยได้โทรไป ด่วนๆเพิ่นก็รับไว้ให้ เสื้อตัวเท่าไหร่เดี๋ยวแอดมินตอบหน่อยค่ะแอดมิน แม่ <laughs> เป็น390ว่าพี่วี่เบิ่งอยู่ค่ะเรามีแอดมินทีมแอดมินดูอยู่นะคะ ทักเข้าไปในเพจได้เลยนะคะ อันนั้นเพจมาแน่พี่วี่เดี๋ยวแม่อุ้มปักหมุดให้ สวัสดีค่ะแม่อุ้มดีใจขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ทุกการสนับสนุนค่ะอันนี้ก็ถือว่าฟุกไปเนาะ ได้รถได้เงิน รับน้องนำโชค คนนี้ชื่อดวงเฮงค่ะแม่ คนนี้ชื่อดวงเฮง นำโชคอยู่อุดรสีดำ คันนั้นเป็นนาวาร่าคันนั้นก็ซื้อสดเหมือนกันซื้อตอนยังอยู่หมอลำอยู่จำได้ว่าน้องยู่ล่ำลงห่านจากบึงกาฬ ไปล่ำอยู่บึงกาฬเดือนมกรา2 ปีที่แล้ว350ค่ะส่งฟรีนะคะ สีฟ้าสวยสวยมากแบบสวยน้องยูเลือกสีเอง ผมจะซื้อแจกงานวันเกิดอีลา ทักพี่วี บอกเพื่อนทักพี่วีแน่ พี่นาวีไหมคะใช่ไหมคะพี่หนุ่มแม่อุมานถูกไหม ทักหาพี่วีหรือพี่นก พ่อขับอันนั้นนะพ่ท่านมีอันถุงใส่อันนี้แล้วนะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะเบาะหนังยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะรถ5 ปี เพิ่นใส่ทนุถนอมของเพิ่นดีค่ะใช่ค่ะพี่นาวีจะซื้อแจกในงานนะคะไปร่วมสนุกร่วมจอยร่วม มวลน้ำอีหลาวันที่23 เมษายนนะคะ ก็ได้ความหักความแพงจากแม่แม่ปีกายลูกสาวเหย้า มีงานหลายหม่องแล้วก็ลากเหย้ามาติดไข่วัดกัน มือนั่นเว้าเลี้ยงอยู่มืออยู่พระโขนงนะไปงานของนายห้างทวีชัยงานของท็อปไลน์ บาเซียนแลนมาคือรถเป็นล่มพี่เฟิร์สได้อุ้มมาเป็นล่มอย่างว่าที่เพิ่นไข่ น้องยู่ติดไข่ง่ายเพราะว่าเพิ่น เป็นภูมิแพ้ แล้วฝุ่นเข่าข้อเพิ่นเมื่อนั้นมันจมท่อนสิ้นเพิ่นเป็นหนองไหม เพิ่นไข่แต่ว่าก็บ่ได้ไข่หนักเพิ่นกินยาแล้วเพิ่นเหมือนดีขึ้นแต่เพิ่นจมอยู่ได้ว่าตื่นขึ้นมาคือจังสิตายแล้วแม่ซั่น คันเนื้อคันโตคักว่าซั่น ม้วนท้องเป็นโรคกระเพาะกับพวกนั้นบ่ได้ม้วนท้องว่านะ กินข้าวบัดนี้เพิ่นไปกินเอ็มร้อยเลยไปกินสปอนเซอร์นี่ล่ะ เพิ่นเลยหงายเต้งเลย ปกติเพิ่นก็กินเด้แต่มื้อนั้นร่างกายอาจจะบ่พร้อมอีหลี เพิ่นแบบกินแบบกระทันหันโพดจังซี่แหมหรือจังใดก็บ่รู้หรือเหนื่อยหลายก็บ่รู้ เพราะว่ากินยาหลายอย่างเพื่อให้ไข้มันลด ก็จะเป็นเพราะยานำเฮ็ดให้ไข้ลด ก็เลย มีปัญหา วิ่นขั้นเอากันบัดน่ะฟื้นขึ้นมา หลับไปเลยเด้ฟื้นเอากันบัดนี้ไปฟื้นอยู่กลางทางสิฮอด
เอาไปนี่ปะ
สมุทรสาคร
ไปนี่ปะ
สิฮอดสมุทรสาครบัดน่ะ ไป ฟื้นขึ้นมาเฮ็ดงานต่ออีกม่วนเซ้ยเพิ่นว่า ไปฮอดสมุทรสาครม่วนคักว่าซั่น อ๋อแสดงว่าอยู่นี่บ่ถึงร้องหน่อยเพลงคือบ่ขอเพิ่นร้องอีกเลยว่าจังซี่ <laughs> เวลากระชั้นชิดที่จริงแล้วจะโชว์ให้เยอะกว่านั้นนะคะแต่ว่าเวลาที่รับงานกันไว้อ่ะมันจ้อกันค่ะมันใกล้เคียงค่ะ
มันจ้อ
ปักหมุดคุณยายปักมองใดเดี๋ยวความคิดเห็นผู้ใด
ผม
สั่งซื้อโอเคของพี่วีแม่อุ้ม ปักหมุดไว้แล้วนะคะ กดเลยนะคะ พี่นาวีแม่อุ้มปักหมุดละเด้อ เดี๋ยวเราจะไปสนุกร่วมกันนะคะ อีหลากะสุขภาพกะเต็มที่อยู่ค่ะให้กินบำรุงให้อหย่างเบิ่งสังเกตมีแต่คนว่าอวบขึ้นหรือเปล่าก็เพราะว่าไม่ให้ลดนี่แหละค่ะพอลดแล้วมีปัญหากับงานที่มันหลายๆงานในวันเดียวอย่างเสียบางเทื่องานเขาดูเหมือนว่าวันนี้ได้หยุดแต่ที่จริงแล้วมันมาถัวเฉลี่ยก็เหมือนไม่ได้หยุดเพราะบางวันมี2งาน3งานอย่างเสีย วันที่มีแบบ มันมีงานทอนกันอย่างสินะ ยินดีกับเจ้าจุนและครอบครัวค่ะ อุ้มจำผมไม่ได้แน่ๆเลย
ไปอ่ะ
เห็นโปรไฟล์พี่หน้าวี่ เดี๋ยวเด้อ ผู้ใดอ่ะ เจ้าซื้อเฟซใหม่บ่ อยากไปชิมฝีมือพี่แต้มจังค่ะ คิดถึงทุกคนเด้อ แม่อุ้มบ่มีหยังอยากขอบคุณเฉยๆค่ะวันนี้ทุกคนถามว่าเป็นยังไงกินบ่น้องรถ เดี๋ยว เราก็อย่างนี้ปกติอะเนาะเวลาเขาออกรถมามันก็มีแต่ครอบครัวเจ้าของได้ไปนำกันมานำกันมันก็เลยแบบ แต่ว่าสิว่าหยังก็คือกินเป็นปกติแล้วมื้อนี้กินแหนมเนือง <laughs> ต้อนรับดวงเฮงค่ะเลี้ยงแหนมเนือง วีทีแหนมเนืองไปเนี่ย แม่ครับผมเปลี่ยนชื่อเฟซครับผู้ใดอะค่ะ ตะกี้เฟซจะซื้อหยังแม่อุ้มตาบ่ดีบ่เห็นหุงขอโทษหลายๆค่ะ ข่อยสินั่งจิบน้ำชาถ่าส้มตำยายแต้มบุ้ยพี่นุช ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกความฮักความแพงค่ะ ถ้าบ่มีแรงสนับสนุนกับบ่มีมื้อนี้ คือจังแม่อุ้มโพสต์ไปนั่นแหละ เราก็ วางแผนทุกอย่างไว้เพื่ออนาคตลูก เป็นอย่างที่ต้องซื้อมาเยอะมันลดลง เราซื้อไว้มันก็เป็นสมบัติ แต่ว่าถามว่าเราใช้รถที่มัน ก็อยาก ใส่อยู่ค่ะรถราคาแบบหรูหรารถเมืองนอกเมืองนาจังซี้แต่ว่าครอบครัวเรายังบ่มีความจำเป็นงานก็ยังต้องใช้รถตู้ตอนนี้ก็คือ ใช้ของในห้างไปก่อนค่ะ แล้วก็ ความจำเป็นของเราก็คือแค่รถตู้จริงๆอีหลี เพราะเราต้องไปทำงานด้วยรถตู้ เราอยู่บนรถตู้มากกว่าอยู่ที่บ้าน อยู่ที่รีสอร์ทหรืออยู่ที่คอนโดด้วยซ้ำ ชีวิตเราอยู่บนรถตู้จริงๆ แม่นซื้ออีก แม่นให้ข่อยซื้อข่อยก็เลือกไฮเอสอีกค่ะ บ่ได้ค่าพรีเซนเตอร์อย่างนี้นี่ ข่อยยังประทับใจอยู่ว่ามันใช้งานดีแล้วก็มันเหมาะกับ การใช้งานของครอบครัวเรา
งานหนัก
ใช้กัน
งานหนัก
ถือว่าหนักมาก ถือว่าหนักจริงๆรถคันที่ในห้างซื้อมาให้ใช้แบบไปทำงานอ่ะ
ใส่งานหนักครับ
ใช้งานหนักมาก
จะ80,000โลแล้ว วันนั้นว่า
เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแทบจะทุกไม่แทบหรอกทุกเดือนเลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกหมื่นกิโล
ทุกเดือน ทุกเดือน มันจะครบเดือนทุกเดือนเลย
ทุกเดือนเลยค่ะ แสดงว่าเราวิ่งแต่ละเดือนคือเป็นห
หมื่นโล ประมาณหมื่นโล่
มื นกว่าโลอะ
หมื่นกว่า 12,000 17,000
ทุกเดือนเลย เกิดเป็น ขนเงินเนี่ย ท่ามใจนะคะสมชื่อเขาอยู่ค่ะ น้องขนเงินนะคะรถตู้คันนั้นไฮเอสคันนั้นชื่อขนเงินคันนี้ชื่อดวงเฮงค่ะแม่อุ้มเป็นอย่างคือตั้งชื่อรถแบบนี้ แม่อุ้มถือหลักเกณฑ์การมีชื่อมีเสียง แล้วก็หลักเกณฑ์การมีฤกษ์ยามดี ดูฤกษ์ได้เนี่ยตอนแรกว่าสิเอาฤกษ์สะดวกวันที่20ก็ไปดูแล้วบ่ได้ วันจันทร์ที่18อ่ะมันเป็นฤกษ์ที่ออกรถได้ของเดือนมีนาคม จากนั้นก็รอไปวันที่20กว่าเราก็ไม่ว่าง ก็เลยเอาวันที่18ก็เลยรีบมาจากสระแก้วเมื่อวานออกจากสระแก้ว4 โมงเย็น เกือบ4 โมงเย็นอ่ะ มาฮอดพี่หาทุ่ม นิดๆสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ไหมค่ะสวัสดีค่ะ เราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะหารถไว้ ใช้งานแบบ ขนบรรทุกได้ด้วยแล้วก็สภาพดี ดีมากเลยแหละตอนแรกว่าจะเอาสภาพดีใช้ได้แต่ว่ามันเป็นสภาพดีมากเหมือนว่าจะไปขนได้ไหมนะผลนี้ เป็นตะแพงแหมเอี่ยมอยู่เลยเพิ่นใส่รถดีมาก เจ้าของเดิมใช้รถดีมากๆแล้วก็ยังใหม่ใหม่ทุกที่ทุกตรงอ่ะ ก็เหมือนฮุนไดคันนั้นน่ะ เจ้าของรถใช้ดีมากแต่พอมาอยู่กับเรา
คราวเดียว
คราวเดียวสมบุสมบันแบบแต่คันนี้คงไม่ได้เอาไปออกงานบ่อยฮุนไดถ้าทุกคนจำได้แม่อุ้มซื้อมาเพื่อไปใช้งานจริงๆใส่พี่น้องก็ขี่มันแบบ ขี่ไปล่ำขี่ไป ตอนไปอยู่ไหทองคำใหม่ๆขี่จนฮอดเดือนมิถุนามือในห่างเอารถมาเปลี่ยน
เครื่องปีไปเหรออยู่กับนายห่างมาเกือบเครื่องปี
แมน
ต้องได้รถมา
ใส่งานแบบแลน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 
5 เดือน
บัดมาจอดกระจอดวันนี้หัวแต่ได้เข้มมันมองที่ไปเสียดเสาอัน เสารีสอร์ทตอนไปล่ำตะกี้ พญตุ่มแล้วเสือนอนยามมื้อเช้าผมจะโอนผ่านแม่อุ้มนะครับ ผมอยู่ USA อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว พี่เปลี่ยนชื่อเฟซโอเคค่ะ พี่นาจาใช่ไหมคะ พี่จะเอากี่ตัวพี่บอกอุ้มเลยค่ะเดี๋ยวแม่อุ้มโอนต่อไปที่บัญชีน้องยูแล้วก็จะบอกพี่วีกับพี่นกไว้ หรือใครสักคนที่อยู่ในนี้ที่เป็นแอดมินนะคะเดี๋ยว หรือว่าพี่จะ add เฟซเอายังไงดีหรือให้แอดมินเรา add เฟซดีค่ะ ใช่ครับผมขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณมากๆค่ะ พี่ไส้ทั้งอเมริกา ขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูอีหล่าขอบคุณแม่ๆทุกคนพร้อมบ่ว่าสิเป็นชุดบ่ว่าสิเป็นเครื่องดนตรีอู้คนดนตรีเขาคนสาคนลือคัก ว่าแม่ฮักยูกิ ป๊าดบ่ปากบ่เว้าจังได คือของจริงของแท้นี่แหละนะ อีหลีนี่แหละของแท้ เขาไปซาใน TikTok ไปซาในหมู่แบบนักดนตรี มือกลองมีแต่คนสะอ่อนอาจารย์ซาเล้งได้ตีกลองชุดนี้ เขาไปลง TikTok ไปลงนั่นลงนี่เขาเจ้าซา เราเขาเจ้าก็ซาแม่ฮักยูกิได้บัดนี้ ป๊าดสะอ่อนสะอ่อนเพิ่นสะอ่อนเพิ่นบ่ปากแต่ว่าเวลาเฮ็ดคือเฮ็ดคักแท้อั่นแหม มีแต่คนอ่อนซ้อนอีหลี บ่ปากบ่หยังเลยแล้วก็บ่ค่อยไปตอบโต้กับผู้ใดใน Facebook ใน YouTube เวลาลูกสาวถือด่าถือหยังสิเพิ่นบ่ค่อยตอบมีแต่แม่ยายอุ้มนี่แหละค่ะปาก บ่ค่อยขอบแต่ว่าก็อดบ่ได้หั้นนะเป็นคนคิดจังไหนก็เว้าจังซั่นบางคนก็จะถือยาซ่าแต่ว่าแม่อุ้มมัน หาก รู้สึกว่า <laughs> มันต้องตอบแต่ว่าแม่เขาดีดีเพิ่นบ่ตอบว่าหยัง บัดยามแล้วก็บ่ไปหากัดผู้อื่นพร้อมเด้บ่ไปหาเว้าให้ผู้อื่น ให้เกียรติผู้อื่นตลอด เพราะว่ามันก็บ่ได้เกี่ยวกับลูกเจ้าของแล้วก็บ่ได้เกี่ยวอีหยังกับเฮาหั้นแหมเนาะก็เลยบ่จำเป็นต้องไปว่าผู้อื่นแหม วันนี้เพิ่นว่าบ่อันดูเหมือนว่าเงียบเหมือนบางคนก็บอกว่ายูกินั่นเหรอจะมีแบบ FC เหนียวแน่นอะไรอย่างอย่างสี่ไหมบางคนว่ามาให้อย่างสี่ไหม วันนี้เพิ่นเห็นพลังหลักเฮาโพสไปบางคนว่ามาลัยทิพย์นู่นนี่นั่นไม่ทิพย์ค่ะยูกิมีทุกวันนี้เพราะมาลัย บอกเลยค่ะ อีหลี เงินที่เก็บได้เพราะเงินมาลัยจริงๆแม่อุ้มบอกเลยว่าแม่นแบบ บ่ได้แอบเว้าแล้วก็ บ่ได้ตอแหลค่ะแม่นเด้เนาะพ่อบ่มีอิหยังเลยเงินกับงานแม่นบ่เฮาได้รับค่าตัวมาเฮาใส่จ่ายไป มันก็พอดีกับค่าใช้จ่าย แต่พอมาอยู่เป็นศิลปินที่ไหทองคำมันก็จะมีค่าตัวที่ up level ขึ้นอันนี้ก็ได้เก็บไม่ได้เหลือได้เหลือด้วยค่ะ อันนี้ยอมรับว่าได้เหลือด้วย ก็แม่อุ้มก็เอาไปแปลเป็นสินทรัพย์ให้ลูกหรือก็เป็นเงินเก็บเขาส่วนหนึ่งแต่ว่าเงินเก็บมาลัยอ่ะเก็บมาเก็บมา จนได้เฮ็ดเฮียน แล้วเราใช้เงินเก็บตรงนี้ทำบ้านแล้วค่ะ พวกเจ้าบวกลบคูณหารเบิ่งตั้งแต่มีบ้านหลังนั้นหลังนี้หลายๆหลังโฮมกันมาออกมาแม่ๆก็ยังเมตตา แล้วก็ติบหน้าเวที เหลือกินเหลือใส่ก็คือหนูเก็บให้ลูกหมดเลย เอาไว้แบบ ว่ามันต่อยอดเอาไว้เฮ็ดเฮียนให้เขานี่แหละ แล้วซุมต่อยอดก็คือเงินค่าตัว หักค่าใช้จ่ายสมมุติว่าเราได้ค่าตัวมาเนี้ยงานเนี้ย เรามีค่าใช้จ่ายในทีมเราเท่าไหร่มีเยอะนะไม่อุ้มค่าใช้จ่ายเยอะนะต่อเดือน น้องยูหลับค่ะเมื่อกี้นี้เรากินข้าวกันแล้วน้องยูก็ ไปส่งลูกนอนแม่อุ้มก็เลยออกมาติดคิวเพื่อนคิวป่ะ ชวนแล้วน้องแม่บอกว่าไม่มา เพราะว่า ลูกมาถึงก็6 ทุ่มแล้วแล้วก็ให้ลูกตื่นตั้งแต่6 โมงเช้า กว่ามันจะหลับเมื่อคืนนะก็เกือบตีหนึ่งตีหนึ่งตีสองแล้วแม่ก็เหมือนกัน ก็นี่ก็ยังง่วงอยู่กลับไปก็จะทำการบ้านอีก ก็เลยมาซื้อแหนมเนืองให้ลูกพร้อมแล้วก็มาติดคิวรถ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเราไลฟ์สดให้ดูนะคะ เดี๋ยวแม่อุ้มก็ แม่อุ้มลงซื้อของอีกก่อนเดี๋ยว เอาไว้เดี๋ยวเจอกันผู้ใดอยากได้เสื้อกระทักเข้าไปหาแอดมิน สนใจสั่งซื้อกดลิงก์ตรงที่แม่อุ้มปักหมุดไว้นะคะ แล้วก็ ทักหาแอดมินเราได้ทุกคนมีพี่วีพี่นก แม่นุชเอียงเสียผู้ใดเห็นโพขึ้นไปสิคือมูเจ้ากระทักเราเลยว่าฉันอยากได้เสื้อวันเกิดยูกิเราจะได้ไปจอยกันนะคะสำหรับธีมวันเกิดเราแจ้งไปแล้วว่าคือธีมกำนันผู้ใหญ่บ้าน <laughs> อบตอสม ทีมข้าราชการมู่คอยสิเฮ็ดแบบเต็มที่เต็มเหนียวเลยว่าทีมงาน ข่อยกำลังคิดอยู่ว่าสิแต่งแบบใดสิแต่งห้าแต่งสวยแต่งรออันใดแบบใดจังใด ถ้าเบิ่งพี่น้องถ้าเบิ่ง แล้วก็ขอบพระคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามาให้กำลังใจ ว่า ร่วมแสดงความยินดี เวลา แม่อุ้มโพดให้เบิ่งนี่ก็คือเวลาลูกประสบความสำเร็จแต่ละขั้นแต่ละขั้นหรือแต่ละได้ของแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นทำไมแม่อุ้มโพสต์ไม่ใช่อวดนะคะเพียงแต่จะให้รู้ว่า น้องยูกิ มี อะไรอ่ะมี พัฒนาการในการเก็บเงินแบบนี้ใช้เงินไปแบบนี้จะได้เห็นมันจะได้โปร่งใสบางคนบอกอุ้ยหมูเจ้าระวังโจรระวังขโมยข่อยก็เฮ็ดหยังบ่ได้ล่ะค่ะเพราะว่ามันเสีย อันนี้ เล่าให้กันเล่าสู่กันฟังเพราะว่าคนที่ดูไลฟ์สดเรามีแต่แม่ๆเรา ที่สนับสนุนมาเขาก็อยากรู้ว่าบางทีเอ๊ะ ทำยังไงกันนะบริหารจัดการยังไง ไหวปูทั้งกับวัน วิจะจำได้ว่าธีมตอนอายุ15ปีแม่อุ้มแต่งธีมอสมตอนนั้นอสมสีม่วง วันที่จัดน้องยูครบ15ที่ธีมอาชีพ แม่อุ้มกำลังสิเบิงมาจังไหนมันมีธีมแล้วค่ะมันมีในใจแล้วเราจะลงทุน หาชุด ให้ลูกๆแดนเซอร์อาจารย์นักดนตรี สนุกแน่นอนค่ะเราจะไปตามธีมค่ะ แต่ว่าเราจะทำฮาหรือจะทำสวยทำหล่อดีอันนี้เราไม่รู้ รอดูนะคะ เรามีเซอร์ไพรส์ค่ะ แล้วเราก็จะหาอะไรไปแกล้งแม่ๆก่อนค่ะเราน้องยูบอกเจ็บแล้วจำเรื่องใส่กางเกงในแบบไม่ใช้มือจับ <laughs> เบิ่งคลิปทุกมือมันกับหัว เดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวแม่อุ้มขออนุญาตปิดไลฟ์สดแม่อุ้มสิลงซื้อตำบักหุ่งจากข้าว โอเคนะคะ